ป๊าด ลูกหล้าอีแม่ บ่ซ่อยงานแต่มาซ่อยดู มานั่งดูนุชเฮ็ดงานจ้า หมูหมู นั่งเฝ้าบ่ห่างเลยแต่ละมื้อ สะออนคักจ้า สบายเกินไปแล้ว เลี้ยงดิบเลี้ยงดีเกิน มื้อนี้ย้อยกะบ่ซ่อยงานเลยจ้า เป็นขี้คร้าน งานเลี้ยงกะบ่ไปจ้า ย้อยกับเยิ้มน่ะ คร้านคักจ้ามื้อนี้ ตั้งหน้าตั้งตานอนเฝ้า งานก็ไม่ช่วย กินข้าวเป็นกะละมังทุกมื้อ วันละสามเวลา ข้าวหนึ่งกระสอบได้ 3 วัน กินหลายกว่าคนอีกเด้อ อีแม่สิเลี้ยงไหวอยู่บ่แบบนี้ เอาไปปล่อยวัดดีบ่ เว้ามาละอยากฮ้าย กินหลายกว่าคน งานการไม่ทำ เฮ็ดหน้าสะงอกสะแงกไปวันๆ มีแต่คนแพงจ้า ไปไสกะมีแต่คนฮ้องใส่ ขี่รถไปกลางทางกะมีแต่คนฮ้องใส่ ฮู้จักหมด งานเลี้ยงกะบ่ไป ให้ไปงานเลี้ยงกะบ่ไปเลย ถึงบ่ซ่อยงานอยู่ซื่อๆ กะแพงคือเก่าจ้า แค่อยากจ่มให้ซื่อๆ บ่มีแนวสิเว้า คันบ่ได้จ่มให้ สิกินข้าวแลงบ่แซ่บจ้า จั่งใดก็ขอบคุณที่รับชมเด้อ ขอบคุณมากค่ะ